สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้4ต่อ ก็คือ350นะครับเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยนะครับก็รีบแอดไลน์ ID มาถามค่าครูเลยครับเหลือเวลาแค่ 2-3 วันเท่านั้นนะครับ ก็ deadline วันที่ 10 ตอน 6 โมงเย็นนะครับ ก็มีราคาเดียวนะเพราะว่า ถ้าลดราคาเนี้ยจะมีแค่ราคาเดียวแต่ว่าถ้าเป็น ราคา400 บาทเหมือนแต่ก่อนนะครับก็จะ ลดมันจะมีหลายราคานะครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ไตรมาสที่4นะครับก็คือตุลาคมคือเดือนนี้นะครับตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือนใช่ไหมครับปี 2566 เป็นเดือน3เดือนสุดท้ายนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎถ้าใครอยู่ใน ตรงนี้นะครับก็คือราศีเกิดกับลัคนากำเนิดอยู่ตรงนี้ครับก็คือกรกฎอยู่ทางซ้ายมือสุดเนาะ ทีนี้ เรามาดูกันที่ ดาวเสาร์นะครับดวงแรกเข้าสู่ราศีกุม ดาวราหูโคจรเข้าสู่ราศีมีนอยู่ในราศีไม่ใช่ดาวย้ายนะครับคือแผนภาพเนี้ยนะครับก็คือต้องรอวันที่17ตุลาคมคือกลางเดือนนี้ก่อนนะครับถึงจะเป็น กราฟแบบนี้ได้นะครับ ไม่ใช่กราฟสิเขาเรียกว่าภาพแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูกุมกันอยู่ในราศีเมษภพกัมมะนะครับ17ตุลาคมดาวราหูที่จะย้ายเข้าสู่เรือนศุภะดังนั้นเนี่ยให้เราเริ่มต้นพยากรณ์เนี่ยคือวันที่17ตุลาคมนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ดูตามรายเดือนไปก่อนนะครับตามจริงอ่ะผมจะทำรายเดือนในหลายๆครั้งนะแต่ว่า ผมหยุดไปตั้งแต่ต้นปีคือต้นปีทำอยู่นะก็คือไตรมาสที่1 2หมายถึงว่าเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยผมทำอยู่แต่ไตรมาสที่2กับ3เนี่ยผมไม่ได้ทำนะเพราะว่าผม ป่วยนะครับแล้วก็เหนื่อยด้วยก็เลยไม่ทำ ก็เลยกลับมาทำตรงนี้แต่ว่าทำเป็นดาวรายปีแทนนะครับคือไตรมาสสุดท้ายนั่นแหละแต่หมายถึงว่าพูดถึงแค่ดาวรายปีนะครับไม่ได้พูดดาวรายเดือนนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ดาวพฤหัสโคจรในราศีเมษดาวมฤตยูโคจรในราศีพฤษภนะครับ ดาวเสาร์อยู่ในเดือนมรณะมรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงการแปลสภาพ คืออย่างนี้อย่างเช่นเราอยู่งานที่เดิมนะแต่ว่าเราเปลี่ยนแผนกนะครับเปลี่ยนย้ายชั้นย้ายตึกนี้ครับก็คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือมรณะนะครับ ก็เหมือนกับ อากาศหนาวหิมะตกที่ประเทศเกาหลีนะครับเขาก็จะ เปลี่ยนจากผักกาดสดเนี่ยไปเป็นผักกาดดองเพราะว่าผักกาดสดกินไม่ได้ไม่มีให้กินใช่ไหมครับหรือทำกิมจิไม่ได้เขาก็เลยทำก่อนตั้งแต่ต้นฤดูนะครับก็คือช่วงนี้แหละครับก็คือตุลาพฤศจิกาเนี่ยเขาจะเริ่มทำกิมจิกันไว้กินในหน้าหนาวนะครับเพราะว่า คนกิมจิขาด ไม่ใช่คนเกาหลีขาดกิมจิไม่ได้ก็เหมือนกับคนไทยที่ขาดปลาร้าไม่ได้นะครับ ก็ปลาร้ากับกิมจินั้นเป็นประเภทเดียวกันนะครับก็คือการหมักดองเนาะแต่ว่าของเกาหลีเขาเป็นผักแต่ของเราเป็นปลาก็คือเป็นเนื้อสัตว์นะครับ เป็นสัตว์นั่นแหละนะครับ ก็คล้ายๆกันคือมรณะแปลว่าการแปรสภาพหมายถึงการยืดอายุนะครับการแปรรูปทั้งหมดเนี่ยคือมรณะนะครับแต่เราจะพูดถึงเรื่องของมรดกข้อดีคือมรดกข้อดีคือ การเดินทางไกลยกย้ายถิ่นฐานนะครับอย่างเช่นอีสานแล้งมากเลยน้ำฝนตก ไม่ตรงตามฤดูกาลอะไรแบบนี้ครับไม่ใช่ตอนนี้นะหมายถึงว่าตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมหลายจังหวัดมากๆเลยขนาดกรมอุตุนิยมวิทยายังบอกว่า ปีนี้จะแล้งหนัก ก็อาจจะเป็น ถ้าปีนี้คือทายผิดแล้วแหละแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นปีหน้าเนี่ยมีสิทธิ์แล้งได้อยู่เพราะว่า มันจะเป็นหน้าร้อนถูกไหมครับแต่ตอนนี้มันจะหน้าหนาวแล้วหน้าหนาวก็อาจจะแล้งได้ใช่ๆก็อาจจะแล้งหน้าหนาวนี่แหละครับเขาก็เลยบอกว่า จะแล้งหนักนะครับแต่ว่าน้ำท่วมไปแล้วเขาบอกว่าน่าจะไม่มีน้ำท่วมแต่ที่ไหนได้โอ้โหท่วมหลายจังหวัดมากนะครับ จังหวัดผมเองก็เกือบจะน้ำท่วมแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ท่วมนะน้ำลดลงนิดนึงเอง ปกติมันจะไม่เยอะขนาดนี้ ทีนี้เรามาดูที่ ดาวเสาร์ ลืมไปอย่าเพิ่งเอาดาวเสาร์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์แบบรวบไปเลยนะครับเรามาเริ่มต้นที่ดาวมฤตยูกันก่อนนะขออภัยเมื่อกี้พูดผิดแต่ว่าถูกต้องนะทุกอย่างถูกต้องนะแต่หมายถึงว่า เราต้องเริ่มที่มฤตยูก่อนเพราะมฤตยูไม่มีเจ้าเรือนเราจะได้พูดตรงนี้แล้วจบเลยนะครับ ดาวมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภ7 ปีนะครับทุกราศี7 ปีแต่ว่าเขาย้ายมาตั้งแต่เดือนมีนาคมเนาะแต่ว่าถึงตอนนี้ผมตัดให้ประมาณครึ่งปี คือประมาณนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึงวันเดือนปีแบบ5 ปี4 เดือน3 วันอย่างเงี้ยครับมันจะงงใช่ไหม ก็เลยเรียกว่า งั้นตัดให้ไปครึ่งปีไปเลยนะครับก็เหลืออีก6 ปีครึ่งเนาะจะได้เข้าใจนะครับมฤตยูในเรือนลาภ6 ปีครึ่งเนี้ยจะเป็นยังไง มันจะพลิกผันทำให้เกิดโชคลาภแต่ มันก็ทำให้สูญเสียโชคลาภได้เหมือนกันเช่น บางทีคือหวยเลยเบอร์บางคนเล่นแล้วมันได้ติดต่อกันแต่คราวนี้มันจะได้แบบไม่ติดต่อเพราะคนเคยได้มันจะเสียคนที่เสียมันจะได้นะครับ คือมฤตยูในเรือนลาภเนี่ยจะพลิกไปพลิกมาแล้วมันจะกวาดล้างสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่เช่นใครถูกหวยเลยเบอร์มาแล้วมันก็จะกวาดล้างแล้วก็ให้ ผิดหวังไปนะครับแต่คนที่ไม่ดีก็จะกวาดล้างสิ่งไม่ดีให้แล้วก็ ถูกต้องอย่างเงี้ยครับก็จะซื้อถูกอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยเวลาซื้อให้ซื้อเว้นซื้อนะครับอย่าซื้อติดกันนะเว้นเดือนนะครับอย่างเช่นซื้องวดวันที่1อะไรเงี้ยแล้วก็ หายไปนะครับแล้วก็ไปเดือนหน้าแทนอาจจะซื้อกลางเดือนก็ได้ต้นเดือนก็ได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเล่นเดือนละครั้งก็พอนะครับอย่าเล่นมากเพราะว่ามฤตยูเนี่ยมันพลิกไปพลิกมาเนาะดังนั้นเนี่ย โชคลาภมันอาจจะไม่ได้ดังหวังนะครับพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตือนมฤตยูในเดือนลาภเนี่ย ลาภะคือสิ่งที่งอกเงยพูดง่ายว่าดาวดวงไหนอยู่ในลาภะเนี่ยมันทวีคูณแต่ดาวมฤตยูเป็นดาวพิเศษถ้าเผื่ออยู่ในเรือนลาภะเนี่ย มันจะหมายถึงเนื้องอกหมายถึงมะหรือมะเร็งนั่นเองครับ ต้องระวังเพราะว่าเขาจะพูดกันเสมอในวิชาโหราศาสตร์ว่าถ้าใครมีดาวมฤตยูในเรือนลาภะ ถ้าใครมีในดวงเลยนะจะเป็นโรคมะเร็งนะครับแต่ถ้าใครจรเนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นได้นะครับแต่ว่ามันแค่7ปีถ้ามันหมดแล้วอ่ะมันก็คือจบนะครับแต่ว่า7ปีนานมากนะถูกไหม ผมยังไม่เคยได้ดาวมฤตยูในเรือนลาภะแต่ว่ามันก็ต้องอนาคตนะเนาะถูกไหม กลัวนะครับกลัวมฤตยูมากเลยที่อยู่ในลาภะแทนที่จะชอบว่าจะได้โชคลาภนะไม่กลัวสุขภาพเพราะว่าตอนนี้เราป่วยอยู่ไงถ้าเราไม่ป่วยเราไม่กลัวนะแต่อันนี้เราป่วยนะครับเราก็เลยกลัว เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะ แนวๆนั้นแหละครับ ผมมีความคิดอยู่นะว่าตัวเองเนี่ยเอ๊ะมันจะเป็นมะหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็เพราะว่า มันเป็นโรคนึงแล้วมันก็ทำให้บั่นทอนจิตใจเนาะมันก็คือระแวงไปทุกโรคนะครับก็กลัวเนาะอะไรประมาณนี้ โอเคจบเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องพูดแต่เรื่องตัวเองอย่างเงี้ยอ่ะมาเริ่มต้น จบแล้วเนาะเรามาเริ่มต้นที่ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนราศีมังกรภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญามีอะไรที่ผูกมัดผูกพันกันนะครับจะต้องมีการผูกพันกันด้วยนะครับก็คือปัตตนิ ปัตตนิไปโรงเรียนมรณะอย่าทายว่าคู่ตายเพราะคู่คือ เอาพูดตรงๆการที่เรามีคู่กันนะครับ คู่จากตายนะน้อยมากนะครับน้อยแบบ 1% มั้งอะไรอย่างเงี้ยครับของคนแต่ละราศีนะ อย่างเฉพาะคนกรกฎเนี่ยดาวปัตตนิเข้าเรือนมรณะเนี่ยนะครับ รู้สึกว่า คนราศีสิงห์นี้จะได้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ คือคนราศีสิงห์ได้อริมรณะ อริปัตตนิแต่ของแล้วก็ปัตตนิไปมรณะ คุณได้ปัตตนิมรณะเฉยๆ ถือว่าราศีสิงห์เสียกว่าคุณอีก คนราศีกัน ขออภัยครับ คนราศีกันก็เจอเหมือนกันนะครับก็คือ เขาเรียกว่าอริไปสู่เรือน ปัตตนิเหมือนกันนะครับก็คือดาวราหูย้ายเนี่ยจะได้ อริปัตตนินะครับดังนั้นเนี่ยคุณเนี่ยจะได้ปัตตนิมรณะคนราศีกันได้ปัตตนิอริ คนราศีสิงห์ได้ ปัตตนิอริแล้วไปตกมรณะอีกทีนะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มคน3ราศีนี้เป็นราศีที่ แย่มากๆนะครับคืออย่างนี้ หมายถึงว่าดูแค่จุดเดียวนะจุดเดียวเนี่ยมันแย่เพราะว่า เรื่องคู่มันจะแย่แต่ว่าคุณดูนี้ดูดีๆตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งอะไรดูดีๆตรงนี้ ปัตตนิมรณะแปลว่าคู่พัดพรากจากคู่ครองนะครับ ปัดพรากการมรณะแปลว่าพัดพรากจากเป็นจากตายแต่ส่วนมากจะทายจากเป็นมากกว่ามีคนแค่ 1% ที่จะจากตายเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งตกใจเนาะ เพราะว่าปัตตนิมรณะเสร็จมรณะไปสู่เรือนสุภะเห็นไหมครับปัตตนิมรณะแปลว่าจากกันแต่ไปที่ต่างถิ่นก็มีความเจริญคู่จะไปแล้วเจริญเข้าใจไหมครับ สภะกรรมะแปลว่าเจริญด้วยหน้าที่การงานแปลว่าเขาจะต้องย้ายตามสายงานของเขา เราก็ คือผมเคยเห็นนะก็คือ ลุงกับป้าเนี่ยครับ ลุงเนี่ยนะครับรับราชการต้องย้ายไปเรื่อยๆแต่ตำแหน่งสูงครับแต่ตอนนี้เกษียณแล้วนะแต่ตำแหน่งสูงมากบอกได้เลยว่าสูงมากนะครับ ป้าเนี่ยก็ต้องเฝ้าบ้านนะครับเพราะว่า ย้ายไปอยู่ที่ที่หนึ่งก็คือเชียงใหม่นะครับแล้วก็ สร้างบ้านที่นั่นโอ้ยหลัก10 ล้านเลยแหละ ตอนนี้ก็เหมือนจะขายได้แล้วนะเพราะว่าเขาจะย้ายไปกรุงเทพกันแล้วเพราะว่าเขาเกษียณทั้งคู่เลยนะครับ ก็จะย้ายไปที่กรุงเทพ ก็ขายได้ราคาหลัก เกือบ 20 ล้านนะครับ พูดง่ายๆ คือแบบโหผมตกใจเลยว่าขายได้ยังไงตั้งเกือบ20 ล้านนะครับคุณคิดดู เนี่ยคนจะขายได้ก็คือขายได้ จะบอกให้คนขายไม่ได้ก็คือแบบ3 ปีก็แล้ว4 ปีก็แล้ว5 ปีก็แล้วก็ยังขายไม่ได้นะครับมันก็แล้วแต่คนไงมันต้องดูจังหวะนะครับจำไว้ว่าการซื้อการขายเนี่ยต้องดูจังหวะ หมายถึงของใหญ่ไม่ใช่ของเล็กนะครับของเล็กมันก็ซื้อได้ปกตินั่นแหละพอเงินมีมันก็ซื้อได้ละถูกไหมครับรอเงินเดือนออกเดือนหน้าก็ซื้อได้แล้วอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ามันเยอะแบบเนี้ยกรณีที่เป็นแบบหลักล้านขึ้นเนี่ยนะครับมันยากนะที่คนคนหนึ่งจะเก็บเงินได้ล้านหนึ่งแบบ คืออันนี้เราพูดถึงคน วัยแบบเขาเรียกว่ากลางๆอะเนาะก็คือฐานะกลางๆอะไม่ได้พูดถึงคนรวยนะครับ ก็บอกแล้วว่าคุณลุงอะเขาตำแหน่งสูงครับทางราชการเนี่ยเขาก็เลยเงินเดือนเยอะนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับ ก็ทำให้ มีการขายบ้านได้เนาะก็คือผมยังงงอยู่ว่าโอ้โหขายได้ยังไงอะตั้งแพงมากเลยอะ ไอเราอะไม่มีทางได้แตะในหลักนั้นได้หรอกนะครับอันนี้เราไม่รู้นะหมายถึงว่าเราคาดการณ์ตอนนี้อยู่ว่าน่าจะไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ตลอดนะครับ ป้าเนี่ยก็ที่เยอะเพราะว่า แบ่งกันกับแม่นั่นแหละครับก็คือพี่น้องมีอยู่3คนก็แบ่งกันนะครับ ก็เยอะตากับยายมีเยอะแต่ว่ามันเป็นที่ที่ไม่ได้แบบ โฉนดอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นนะครับรอเขามาวัดแต่มันยังไม่ได้สักที แต่ว่าก็ต้องไปบอกเขาให้มาวัดให้ครับถึงจะได้ราคาเต็มๆมาเนาะนะครับ แต่เยอะเพราะสมัยก่อนนะเขาบอกว่าถางได้เท่าไหร่คือที่ของคนนั้นเลยครับ สมัยตากับยายนะครับ ก็เลยได้เยอะเพราะว่าตากับยายขยันมาก ตากับยายบอกว่ากินข้าวอ่ะวันหนึ่งอ่ะกินแค่น้ำพริกกับไข่ใบหนึ่งอ่ะแบ่งครึ่งกันนะครับคือตากับยายก็มีฐานะนะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องกินขยันแบบประหยัดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็มีได้ทุกวันเนี้ยก็มีที่ดินหลักทรัพย์เยอะแยะมากมายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้น ทะเบียนขนาดนั้นนะครับเพราะว่าต้องคือเขาบอกว่าแม่บอกว่า10 ปีแล้วเขาก็ไม่ยอมมาสักทีไม่ยอมมาวัดให้สักทีเพราะว่า ระบบราชการที่เป็นที่ดินนะครับป้าบอกว่ามาขึ้นตั้งแต่เช้ารอตอนเย็นนู่นนะถึงจะได้ครับคือมันเยอะมากอะคนเยอะนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะจบเรื่องขายบ้านเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องไปเยอะนะครับ อันนี้คือเล่าตามสิ่งที่ผมเห็นมาเนาะเพราะผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเข้าใจไหมครับถ้าเปิดผมไม่เข้าใจผมไม่อินผมก็พูดไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆนะครับก็เลยพูดเรื่องของส่วนตัวแล้วกันไม่ได้มาอวดลุงอวดป้านะครับแต่หมายความว่า พูดเรื่องลักษณะนี้ให้ฟังว่าเนี่ย มันเป็นการที่แบบพ่อ ลุงกับป้าเขาแยกก็หมายถึงว่าต้องแยกกันอยู่ครับเพื่อที่จะได้ไปเจริญก้าวหน้าเนี่ยตามนี้เลยเป๊ะเลยเข้าใจไหมครับผมเลยเอานึกถึงเคสนี้ขึ้นมาผมก็เลยพูดแต่ดันเป็นเคสที่เป็นญาติเราเฉยๆเข้าใจไหม ตามจริงเป็นใครก็ได้อะนะครับแต่เรารู้จักแค่ลุงกับป้าก็เลยพูดให้ฟังเข้าใจไหมครับ ไม่ได้หมายถึงว่าจะมาอวยลุงกับป้าตัวเองนะนะครับ แต่แค่ว่า เยอะเนาะถามว่าอิจฉาไหมก็ไม่ได้อิจฉาครับแต่ว่าก็อยากได้เฉยๆประมาณนั้น ทีนี้ ก็ตามนี้นะครับถามว่ามันจะมีรูปแบบอื่นไหมมีครับปัตตนิมรณะก็คือแยกกันอยู่ สุภะหมายถึงอย่างนี้ปัตตนิคือเจอคู่ที่เป็นเพศตรงข้ามจำไว้นะครับเพศตรงข้ามเสมอไม่ใช่เพศเดียวกันไม่ใช่ LGBT นะครับเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ LGBT เพราะว่ามันกำหนดว่าต้องเป็นเพศตรงข้ามโอเคไหม เราเจอเพศตรงข้ามเข้ามาปุ๊บมรณะคือสละโสดเห็นไหมมรณะคือการเปลี่ยนแปลงก็คือสละโสด สุภะคือแต่งงานนะครับ เจอการแต่งงานแต่ถามว่าโอ้โหเจอกันปุ๊บจะแต่งงานกันเลยเหรอไม่ ผลเนี้ยมีสิทธิ์ถึงแค่ประมาณ กลางเดือนกลางปีหน้าก็คือเมษายนวันที่30นะครับก็ดูใจกันได้แค่ระยะเดียวอะครับแต่ว่าถ้าแต่งงานคงยากเนาะแต่หมายถึงว่าประสบความสำเร็จก็ได้จะหมายถึงแต่งงานก็ได้เข้าใจไหมครับแต่สุภะมันหมายถึงตำแหน่งดังนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าแต่งงานนะครับ มันก็ไม่แล้วแต่ครับมันแล้วแต่คนเนาะบางคนก็บอกว่าโอ้คนนี้ใช่เลยแบบอยู่ด้วยกันมีความสุขนู่นนี่นั่นเขาแต่งงานก็เป็นเรื่องปกติหรืออยู่กินกันเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับแต่ในนี้คือบังคับว่าจะต้องจดทะเบียนหรือแต่งงานเท่านั้นนะครับอาจจะต้องมี2กรณีนี้เข้ามาเนาะ มีเพศตรงข้ามเข้ามาสละโสดแต่งงานแล้วก็มีคู่เป็นกรรม อย่าเพิ่งตกใจมีคู่เป็นกรรมหมายความว่า สามีภรรยาคือมีกรรมร่วมกันนะครับเข้าใจปะ เพราะอะไร เพราะว่า ถ้าสามีดี เหมือนเมื่อกี้พูดลุงอะเนาะถ้ามีสามีดีก็มีเงินมีความสุขนะครับแต่ป้าไม่ค่อยมีความสุขหรอกเพราะว่าต้องแยกกับลุงตลอดนะครับแต่หมายความว่าก็มีตังค์แต่บางคนมีความสุขแล้วแต่ไงเนาะ ถ้าเป็นกรณีนี้จะมีความสุขนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีของลุงเนี่ยคือมีเงินนะครับมันจะคนละกรณีนะนะครับมันมี2กรณีไงครับเข้าใจปะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเจอแบบไหนนะครับภายใน วันนี้ถึง30 เมษายนไม่ใช่17 ตุลาคมถึง30 เมษายนปี67คือปีหน้านะครับ มันจะเรนอยู่ตรงนี้นะครับก็ประมาณครึ่งปีครับ ก็จะหมดลงนะครับ มันก็จะเหลือแค่ถึงเรือนสุภะแต่พระหัสบดีไปอยู่ในเรือนลาภะค่อยว่ากันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะเดี๋ยวต้องพยากรณ์อีกรอบแต่อันนี้เป็นพยากรณ์ที่หมายถึง ครึ่งปีนี้นะครับตั้งแต่ตามจริงเราพูดถึงแค่31 ธันวาคมใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ยังยาวต่อไปจนถึงนู่นเลย30 เมษายนถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงคือดาวพฤหัสบดีย้ายมาเข้าใจไหมครับแล้วก็ตั้งแต่วันนี้นะครับ17 ตุลาคมไม่ใช่17 ตุลาคมนับไปปีครึ่งดาวราหูก็จะมาอยู่ในเรือนมรณะเนาะแล้วก็กุมกับดาวเสาร์ค่อยว่ากันนะครับก็แล้วก็แชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ